พวกเรา Top News ตั้งใจคัดสรรสินค้าดีมีคุณภาพราคาย่อมเยาเหมาะสมสำหรับแฟนๆทุกท่านซื้อสินค้าจาก Top News ได้ของดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนครับ ซื้อของดีจากเราได้ของดีมีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ Top News ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป ที่เราทราบนะวันนี้ทางด้านของเลขาธิการกกตได้แถลงออกมาเรียบร้อยนะครับก็เป็นข่าวด่วนนะครับเมื่อช่วงกลางวันว่าปล่อย ว่าที่สสทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยห้าร้อยคนเข้าสภาไปเพราะว่า ทางด้านของการรับรองสสนะครับจะต้องทำให้เสร็จภายในหกสิบวันนับจากวันเลือกตั้งนะครับก็จะไปครบวันที่หกสิบ สิบสามกรกฎาคมความจริงก็ยังเหลืออีกหลายวันนะครับแต่ดูแล้วเมื่อถึงวันนั้นทางด้านคุณแสวงก็บอกว่าเรื่องที่สสนะครับถูกยื่นร้องให้สอบมีแปดสิบสองคนสอบยังไงก็คงจะไม่ทันนะฮะภายในหกสิบวันก็เลยปล่อยเข้ามาหมดก่อนนะฮะที่เราเรียกกันตามภาษาข่าวว่าปล่อยผีเข้ามาก่อนนะฮะแล้วถ้าเกิดใครคำร้องเรียนชัดมีหลักฐานชัดก็ค่อยสอยลงมาทีหลังนะฮะ
อืม
แล้วก็ทางด้านของคุณแสวงก็บอกชัดเจนนะฮะว่ามีคนที่ถูกร้องเนี่ยถึงแปดสิบสองคนซึ่งถือว่าเยอะมากนะฮะตอนแรกที่มีข่าวมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับจากเอกสารที่หลุดมาสามแผ่นมีเจ็ดสิบเอ็ดคนนะฮะตอนนั้นมีเจ็ดสิบเอ็ดคน เอาก็จริงๆวันนี้มีถึงแปดสิบสองคนเพิ่มมาอีกสิบเอ็ด นะฮะเพิ่มมาอีกสิบเอ็ดก็เลยทำให้โอ้โห
อืม
ถ้าเกิดรอสอยจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดแปดสิบสองคนนี้เกิดมีมลทินจริงๆนี่จะเป็น จะเป็นครั้งใหญ่เลยนะฮะแต่ก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
คงไม่ทั้งหมดนะนะ
คงไม่ทั้งหมดนะคงไม่ทั้งหมดแล้วก็ก็ไม่ได้สรุปนะว่าแปดสิบสองคนนี้เนี่ย
อืม
พรรคไหน เท่าไหร่ยังไงไม่มีบอก
ครับ
ไม่เหมือนกับที่หลุดมาในเอกสารเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่ามีทั้งภูมิใจไทยมีทั้งเพื่อไทยนะฮะมีทั้งประชาธิปัตย์รวมไทยแล้วก็ก้าวไกลนะครับแต่ก็โอ้โห แปดสิบสองคนนะฮะฉะนั้นเอ่อยังเหลืออีกเท่าไหร่ ยังเหลืออีก แปดร้อยใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่เหลืออีกแปดสิบสองคนเนี่ยจากสสเขตเนี่ยนะ
จากสสเขตด้วย
ใช่ใช่จากสสเขตนะฮะ
อ่า ก็ทำหน้าที่ตอนนี้ก็ได้สี่ร้อยสิบแปด
ใช่ ถูกต้องนะฮะ
อ่า
แล้วก็จะสอยมาทีหลังแล้ววันนี้ทางด้านของท่าน เลขาธิการกกตก็บอกนะครับได้ขานตัวเลข คะแนนที่มีการเลือกพรรคต่างๆรวมทั้งหมดนะฮะรวมทั้งหมดก็ สามสิบเอ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบแปดคะแนนท่านผู้ชมฮะรวมทั้งหมดที่ได้นะครับแล้วก็แบ่งกันไปว่า พรรคที่ได้สส บัญชีรายชื่อนะครับมีทั้งหมดนะฮะสิบเจ็ดพรรค มีทั้งหมดสิบเจ็ดพรรค ก็ หนึ่งสสจะต้องได้คะแนน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย ยี่สิบหกคะแนนถ้าพรรคไหนไม่ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น ก็ไม่ได้สสบัญชีรายชื่อและท่านผู้ชมจะดูนะฮะ
อืม
มีพรรคที่ได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยถึงสิบเอ็ดพรรคด้วยกันเห็นไหมสิบเอ็ดพรรคด้วยกัน และนอกนั้นก็มากสุดก็ก้าวไกลนะฮะ นี่แล้วก็มีเวลานะฮะมีเวลาจะสอยคืนมาทีหลังพอกำหนดปล่อยว่าที่สสเข้าไปในสภาทั้งหมดเพื่อที่จะไปรายงานตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับฉะนั้นไทม์ไลน์ของการทำงานสภาก็จะขยับ ที่คาดว่าตอนแรกนะฮะจะเปิดประชุมสภาได้ก็ไปเดือนหน้านะครับ ไปใช่ตอนนี้ก็ขยับมายังเป็นเดือนหน้าแต่ไม่ใช่ปลายเดือนเป็นวันที่สามกรกฎาคม
อืม
นะเขาคาดว่านะฮะเขาคาดว่าน่าจะเป็นวันที่สามกรกฎาคมวันนั้นที่จะมีการเปิดประชุมสภากันแล้ววันนั้นก็จะเป็นวันที่มีการประชุมเพื่อหาประธานสภาและรองประธานสภาอันนี้ตามกำหนดนะฮะ ตามกำหนดไทม์ไลน์นะครับว่า หลังจากมีพิธีจะต้องมีพิธีเปิดประชุมสภาภายในสิบห้าวันนะครับหลังจากที่ผ่านการรับรองแล้วเพื่อให้สสมาประชุมครั้งแรกนะครับก็จะตรงกับวันที่สามกรกฎาคมวาระสำคัญก็คือเลือกประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองคน นี่ท่านผู้ชมฮะ
นี่ สามกรกฎาคมก็ตรงกับวันจันทร์
ใช่
นะวันจันทร์นะครับ นี่นะฮะแล้วก็พอเปิดมาแล้วเนี่ยก็ต้องจับตามองนะครับเพราะว่าวาระแรกก็คือเลือกประธานและรองประธานนะฮะตามรายงานข่าวแต่เป็นรายงานข่าวก่อนที่กกต.จะประกาศในวันนี้นะฮะคือก่อนหน้านี้มันมีรายงานข่าวว่า เอ่อ ทั้งสองพรรคนี่นะฮะต้องรอให้กกต.ประกาศรับรองสสให้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่กกต.ประกาศวันนี้ก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาหาบุคคล ในตำแหน่งประธานและรองประธานกันแต่ว่าในส่วนของเพื่อไทยเนี่ย ตามรายงานข่าวบอกว่าถ้าเป็นไปอย่างกระแสข่าวก่อนหน้านี้ก็คือประธานให้กับก้าวไกลไปเพื่อไทยเอารองประธานสภาสองคนจะไม่มีชื่อของคุณชลน่านศรีแก้วกับสุชาติตันเจริญนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ จะไม่มีชื่อสองคนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยหมอชลน่านเคยมีชื่อว่าเอออาจจะเป็นประธานสภา
อืม ใช่ใช่
แต่พอถ้าเป็นข่าวว่า เพื่อไทยจะไม่ได้ประธานสภาได้สองรองประธานสภาก็จะไม่มีชื่อหมอชลน่านกับสุชาติตันเจริญนะฮะในขณะเดียวกัน หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าภูมิธรรมเวชยชัย บอกถึง ประธานเนี่ยจะเป็นของพรรคที่ได้อันดับหนึ่ง รองประธาน จะได้พรรคอันดับสองและถ้าพรรคอันดับสองห่างจากพรรคอันดับหนึ่งไม่เยอะ รองประธานสองคนก็ควรจะเป็นของพรรคอันดับสองคนก็ตีความว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็เสร็จก้าวไกลแล้วนะฮะ ประธานเนี่ยต้องเสร็จก้าวไกลแน่ๆวันนี้พอนักข่าวเจอคุณภูมิธรรมก็เลยต้องถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองฟังดูนะฮะ
เราก็เสนอว่าถ้างั้นประมุขฝ่ายบริหารควรเป็นของพรรคก้าวไกลเขาเป็นพรรคแกนนำส่วนเราเนี่ยเราเป็นพรรคอันดับสองณขณะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาซึ่งเป็นอำนาจนิติบัญญัติซึ่งทั้งสองฝ่ายนี้ก็จะมีความชัดเจนเท่าเทียมกันนะครับตั้งแต่นั้นมาก็ยังหยุดอยู่แค่นี้ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะครับจนกระทั่งที่คุณโดมพูดเนี่ยผมบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวคุณโดมแต่ความเป็นจริงของเรื่องเนี่ยก็คงต้องรอให้กรรมการสองฝ่ายที่คุยกันเรื่องนี้ให้คุยกันให้ชัดเจนก่อนนะครับนั้นในขณะที่ยังไม่มีการคุยเนี่ยการออกมาพูดเนี่ยผมก็ได้ติงไปนิดนึงว่าโดยมารยาททางการเมืองเนี่ยเขาไม่ไม่ทำเขาควรจะรอให้การเจรจาสองฝ่ายเสร็จสิ้นแล้วถึงจะเกิดขึ้นทีนี้พอมันเป็นประเด็นที่มามากมายเนี่ยผมก็ถือว่ามันน่าจะ ยุติเรื่องที่จะขัดแย้งกันเรื่องนี้ไปเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเดินหน้าไปได้เพราะเวลาเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าคือการพยายามจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เรื่องประธานสภาเนี่ยเป็นเรื่องเข้ามาแทรกระหว่างทางเท่านั้นพรรคเพื่อไทยก็ยังยืนยันว่าโดยหลักการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าใครได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งคนนั้นก็จะได้จัดตั้งได้เป็นตัวแทนประธานได้ได้ประธานสภาเป็นเป็นของตนส่วนพรรคอันดับสองถ้าหากว่ามันห่างกันไม่มากมันก็ควรจะได้รองทั้งสองคนอันนี้ผมพูดหลักการยังไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคเลยยังไม่ได้บอกว่าจะยกให้ใครเลยแต่ว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าความเป็นจริงแหละมันมันคืออะไรก็ต้องคุยกันในรายละเอียดอย่างเช่นผมเป็นพรรคอันดับสองณขณะนี้ตามที่ประกาศมาโดยที่ยังไม่มีการรับรองเนี่ยปกติพรรคอันดับสองเขาก็ไปจัดตั้งรัฐบาลแข่งวันนี้เราก็ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลแข่งเพราะฉะนั้นเราคำนึงถึงความเป็นจริงครับแล้วผมบอกว่า รอให้การตัดสินใจของกกตซึ่งประกาศเป็นทางการชัดเจนก่อนจากนั้นมากระบวนการพูดคุยกันควรจะเริ่มต้นและคุยกันให้ชัดเจนเป็นเรื่องของสองพรรคการเมืองซึ่งมีจำนวนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพื้นที่หนึ่งร้อยสิบสองเสียงเท่ากันแล้วก็มีแตกต่างกันที่ปฏิริษีรวมแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเริ่มต้นกระบวนการนี้แล้วก็ไม่ควรมีใครไปพูดอะไรก่อน
ของเพื่อไทยเตรียมคนไว้ไหมเตรียมตำแหน่งประธานสภา
ยังไม่ได้เตรียมเลยครับเพราะว่าเเรายังไม่ชัดเจนเลยว่ามันจะแบ่งออกมายังไงและเราจะได้หรือไม่ได้การไปเตรียมคนก่อนนี่มันควรจะต้องชัดเจนแล้วว่าเราได้เราถึงจะเตรียมคนตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมใครเลย
นี่นี่นะฮะภูมิธรรมเนี่ยบอกประมาณว่าเขาพูดโดยหลักการนะฮะว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งควรได้ตำแหน่งประธานสภาอันดับสอง ห้าเสียงถ้าคะแนนเสียงสสไม่ห่างกันมากก็ควรได้รองประธานทั้งสองตำแหน่งแต่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่า พรรคไหนจะได้
อืม
ยังไม่ได้บอกเลยว่าพรรคไหนจะได้ตำแหน่งประธานสภาไป
อืม อืม
นี่นะเรื่องนี้ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยและรอการรับรองผลการเลือกตั้งจากกกตเพื่อให้ทราบว่าพรรคการเมืองไหนจะชนะการเลือกตั้งในลำดับที่หนึ่ง นี่นะฮะ
ถ้าเป็นไปตามนี้ก็ถ้าตามหลักการตามที่คุณภูมิธรรมบอกนะฮะซึ่งเพิ่งจะมาพูดเพราะก่อนหน้านั้นคุณภูมิธรรมไม่เคยพูดตามหลักการอะไรเลยคุณภูมิธรรมพูดแต่ว่าเพื่อไทยต้องได้ประธานสภาเพื่อไทยต้องได้ประธานสภาใช่ไหม
อ่า ใช่
ทั้งคุณภูมิธรรมก็ดีหรือว่าใครต่อใครก็ดีก็จะมาแนวนี้แต่วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะความจริงก็เริ่มจะมาอ่ะกระเดียดไปทางอ่ะตามหลักการ ถ้าตามหลักการเนี่ยก็ต้องเป็นก้าวไกล
เออ
ได้ตำแหน่งประธานสภาครับเพราะวันนี้กกตเขาปล่อยหมดห้าร้อยคนนะฮะของเขาก็หนึ่งห้าหนึ่งฉะนั้นก็เป็นที่หนึ่ง เขาเป็นที่หนึ่งเขาก็ต้องได้ประธานสภาไปถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้าตามหลักการก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ถือว่าจบ
อืม
แล้วคุณภูมิธรรมก็บอกว่าคุยกับคุณอดิศรเพียงเกตแล้วนะฮะคุณอดิศรซึ่งเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ของเพื่อไทยแล้วก็โวยวายนะฮะโวยวายว่าไม่ได้ประธานสภาก็ต้องเป็นของเรานะฮะ
อืม
คือก้าวไกลเอานายกไป และประธานสภาจะเอาไปด้วยมันจะกินรวบแบบนี้มันต้องกินแบ่งใช่ไหมคุณภูมิธรรมบอกเมื่อคืนนี้คุยกับคุณอดิศรแล้วคุยเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก้าวไกลก็บอกนะครับว่าตำแหน่งประธานสภาจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้ครับอันนี้ทางเลขาธิการพรรคเขาบอกนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ
อืม
ถ้าก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาเขาวางตัวไว้แล้วนะครับถ้าไม่ใช่คุณณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายก็จะเป็นคุณ ปฏิพัฒน์สันติพาดาว่าที่สสพิษณุโลกของพรรคก้าวไกลแต่ว่านายปฏิพัฒน์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเอ็ดรายชื่อที่มีข่าวหลุดมาปลายสัปดาห์ที่แล้วว่าถูกแขวน
อืมอืมนี่
เขาวางตัวสองคนนี้ไว้แหละฮะ
ใช่ความจริงเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปถามเพื่อไทยว่า
ใช่
ทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยท่าทีถึงแบบโอ้โหยืนยันหนักแน่นเลย
จะเอาจะเอา
ก็ในเมื่อก้าวไกลได้นายกไปนะฮะ
เออ
ก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งได้นายกไปพรรคอันดับสองก็ต้องได้ตำแหน่งประธานสภามันก็แค่นี้เองทำไมก่อนหน้านี้เนี่ย
เออ
ถึงแข็งขันด้วยหลักการนี้ แล้วทำไมมาวันนี้ถึงเปลี่ยนว่าอ๋อพรรคที่ได้อันดับหนึ่งต้องได้ประธานพรรคอันดับสองใกล้เคียงกันต้องได้ตำแหน่งรองประธาน ทำไมฮะทำไมถึงได้เปลี่ยนไปแบบนี้เออเพราะอะไร ฉะนั้น
แล้วก็ไม่ใช่เปลี่ยนไปเพียงแค่คนเดียวนะทั้งคุณภูมิธรรมและคุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยพูดเหมือนกันเลยวันเดียวกันด้วยนะฮะ
เออ เปลี่ยนทั้งพวงอะฮะ
เออ